ตัดไว้ สวัสดีครับ พบกับ ช่างตีช่องนี้มีฮาอีกแล้วนะครับผม กองโซล่านะครับ การเปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไร
เฮ็ดยังเนี่ย
กองโซล่าตัวนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ
ดูดบ่ ฮะ
ดูดอกเก็บ
ดูดเอาหางถ้ายักษ์ก็จะมา
เนี่ยก็ซ้ำเพียงเสียแล้ว
นานกองมันใหญ่น้ำมัน
เนี่ยโลด ได้มองเนี่ยว่า
นี่เลย โง่บ่ไหว มันต้องมีลม
ดูดเอา เพราะว่า
เฮ็ดแล้วของหัน
แล้วครับ
จะไล่ลม
รถไอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ สังเกตดู
ยิงใส่ตัวเองทำไมเนี่ย ยิงทิ้งนั่น
ยิงลงไปหมด ทางแรงๆเลย
ยิงเอา
สังเกตว่ามันถังมันนะนี่
คายยัง คายเบอร์ 12ยัง
หาย หายตัวนี้ยัง อย่าตลก
ยังอ่ะ
ลืม
อันนี้ก็แยกทั้งวัน
<laughs>
โอ้ลืมหมดแล้ว
ไอตัวเนี้ยมันจะถังมันจะต่ำกว่าปั๊ม มันจะดูดขึ้นมายาก ถังอะมันจะต่ำกว่าปั๊ม นะ ถ้าเราแยกนะครับถ้าเราแยกกับมือพองนะครับตัวนี้ ว่าถังมันต่ำกว่าปั๊มมันแยกจะดูดขึ้นมา นาน
มันจะหมดลมไปประมาณปั๊มดัง3 รอบ
ใช่
ลมจะดังอ่ะปั๊มลมดังประมาณ3 รอบ
มาเรื่อยๆ
หมดเลยปั๊มลมจะดัง3 รอบ
ไล่ยากไล่ยากครับตัวนี้ แต่ก็ไม่ยาก แต่มันจะนาน ครับผมไว้ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดู ตำแหน่งให้ดู การวาง ดูอะไรนะครับ เอากองอากาศใส่ ดูพวก ทานดูสายพานนะสายพานพัดลมสายพานอะไรอย่างนี้ ดูน้ำกัน ดูว่าส่วนไหนมันสึกหรอบ้างนะครับ เป็นการเช็ค ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับรถเรา เหมือนกันกับรถเรารถกระบะที่เราใช้งาน ก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะสตาร์ท ขึ้นขับแต่ละครั้งเราดู ยังไง กองเป็นไงครับใช้ได้นะ ดูการใช้งานดูระดับน้ำมันเครื่อง
คนใหม่ๆอย่างเงี้ยต้องเป็นโมบาย
ระดับน้ำกันน้ำหม้อน้ำลมยางระบบไฟสัญญาณส่องสว่างระบบ safety นะครับ
คนใหม่ๆแบบเนี้ย
ดูเบื้องต้น เดินรอบรถตาดูหูฟัง
โมบายสอนดี
ก่อนจะสตาร์ทเครื่องก่อนจะขับออกไปนะครับมีอะไรนอนขวางมีเด็กมีคนอยู่ข้างๆไหม ไม่มั่นใจเราลงมาดูนะครับ รถกระบะรถใหญ่รถยิ่งรถ10 ล้อด้วยนะครับมันมองมุมมืดมุมบอดมันเยอะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับขับขี่รถใช้รถบนถนน ก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ ด้วยความปลอดภัยเช็ครถก่อนใช้ พังก็ต้องซ่อมต้อง ดูแลกันไปนะครับซ่อมตามกำลังตามที่เรา ไหวนะครับ ก็ดูการ ดูแลการซ่อมบำรุงเราจะ save เงิน save เวลา save ค่าใช้จ่ายเราไปได้เยอะนะครับก่อนที่มันจะเสียแบบที่เราซ่อมไม่ได้ที่เราแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝาก ติดตามฝากดู เป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะ พอที่จะช่วยกับคนที่เขาไม่รู้ ไม่ทราบจริงๆนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ทางช่องช่างสีช่องนี้มีฮาด้วยนะครับทาง YouTube ครับผม ทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆปัญหาเทคนิคการไล่ระบบการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเดี๋ยวผมแนะนำวิธีอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม